<coughs> อะไรนะ ไม่เชื่อหรอก เอ๊ะ เอาไอ้นี่มาไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำหีบเก็บของด้วย เออจะว่าไป pickaxe ผมใกล้พังแล้วฮะ โอเค เดี๋ยววางมันไว้ตรงนั้นแหละ มันไอ้นี่ได้เหรอ โอเค เดี๋ยว อย่างนี้ดี เออ นั่นแหละ เอ๊ะ netherrack เราไม่ต้องทุบออกหรอก มันเป็นของตกแต่งบ้านผม ทุบ netherrack อย่างนี้รู้สึกเหมือนทุบใน Creative Mode เลย มันเร็วดี ไอ้ <laughs> มา มาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย เออ ทุบออก <coughs> แล้วก็แปะดินไว้ เฮ้ แล้วก็เอาหินมา อ่า นี่ตรงเนี้ย ตรงนั้นใส่กระจกเข้าไป ตรงนี้ก็ทำเป็นประตู ตรงนั้นน่ะเหรอ ก็ใส่หินเข้าไป เชื่อเหลืออยู่หก โอเค เนี่ยแหละบ้านผม จะต้องไปหาหินมาเพิ่มก่อน หินมันเหลืออยู่สี่เอง โอเค เดี๋ยวอุดตรงนี้ไว้ก่อน ไปขุดหินเพิ่มกัน เออ จะว่าไปผมจำได้ว่าผมคา pickaxe หินมาสองอัน <coughs> โอเคมาแล้ว รูเดิมเลยที่เราขุดไว้ อยู่อยู่แถวเนี้ย เออ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เออ นี่ผมจำได้ จำได้แม่นเลยด้วยว่าขุดไปตรงนี้ ขุดไปเยอะๆเลยกัน นี่ตรงนี้ก็เป็นบ้านได้อะน่ะ ทำไมฮะ เออเออ เออเออ เออสามสิบสี่นาทีแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอก ผมตัดต่อไม่เป็น เห็นฉากอะไรแบบ เท่ๆอะนั่น ผมไม่เคยตัดต่อ ผมไม่เคยตัดต่อ ผมตัดต่อไม่เป็นด้วยซ้ำ อย่างไรโอเค มันคือหิน โอเค ได้หกสิบสามแล้วขุดอีกสักบล็อกหนึ่งแล้ว อ๋อ นี่ได้หกสิบสี่ละ เออ สงสัยเมื่อกี้มันเก็บไม่เข้าตัว โอเค บ้านผมเด่นที่สุดในหมู่บ้านละ rune portal เขาเรียกว่า rune portal หรือ Nether portal กันแน่ ผมไม่รู้นะ แต่เท่าที่ผมรู้เขาเรียกว่า rune portal กันนะ pickaxe ไม่พังผมก็ไม่เลิก โอเคมามา โอเค โอเค นี่ โอเค เดี๋ยวพื้นบ้านใช้เป็นไม้แล้วกัน อ้าวแล้วทุบออกทำไมเนี่ยฮะ ไม่ต้องทุบออกหรอก มันเป็นแสงสว่างของบ้านผม แต่ผมว่าผมจะลงไปปักไฟตรงเนี้ย โอเคเพื่อน เอาไอ้นี่ไปแล้วเดี๋ยวฉันจะไปเอาเตียงมาให้ โอเค ไปโดดเตียงชาวบ้านมาอีกอันหนึ่ง ตัวนี้ดีฮะ ต้องเก็บไว้ อ๋อ ขอโทษ ก็ขอโทษ
ให้ตุนขอ
อะไร
หมูหวานหน่อย
ไม่ อ๋อ ลามะ อ๋อ จะหนีไปไหน มานี่ ไป เข้าไป ลามะยกกวนส้นตีน ผมจะให้ ผมจะให้มัน เออ โอเค อย่าวิ่งไปฟ้องโกเลมละขอร้อง มัน มันไม่ไปฟ้องโกเลมใช่ไหม โอเค นี่ มันไม่ไปฟ้องโกเลม แล้วก็อุดด้วยหิน เออ ผมลืมตรงนี้ไปได้ไงเนี่ย เออเอามา บ้านผมก็มีอยู่แค่นั้น ที่เหลือเดี๋ยวก็ปูด้วยไม้ เออไม่ใช่อันเนี้ย อันเนี้ยเออเนี่ย เดี๋ยวพื้นนี้เป็น netherrack ผมขอเคลียร์ให้หมดก่อน เคลียร์มา จำไว้ไม่ใช่โหมดธรรมดา มันคือโหมด hardcore แต่ว่ามันเป็น hard แบบ hard เฉยๆ มัน ไม่ใช่ตายแล้วลบโลก มันเป็น hard แบบ hard ปกติอะ hard แบบว่า อ่า โอ้ย <laughs> ลืมลืมลืม ลืมวาง เออเนี่ยมันต้องวางตรงนี้ก่อน เออ นี่บ้านดูดีแล้ว เข้ากับสไตล์เขตร้อน เพราะว่ามันมีไอ้บล็อกเนี่ย ไม่ได้หมายถึง netherrack นะ แต่หมายถึงไอ้บล็อกไม้อะนะ อ๋อเหลืออยู่สองเอง โอเค แปะไว้ ข้างล่างไม่ต้องอะไรหรอก มันไม่มีอะไรให้น่าสนใจด้วยซ้ำ เออนะ โอ้โห ยัดเข้ เออผมขอหนีแป๊บนึง ตัวอะไรวะน่ะหน้าบ้านผม อ่า คุณยังยืนอยู่ที่เดิมเหรอครับ ไม่ไปไหนบ้างอะครับ ตัวอะไรอยู่หน้าบ้านผมนะ skeleton ปะ อ๋อ แต่มันตายหมดแล้ว โอ้อามาริโล เฮ้ย โอ้ โอเค โชคดีมันตายไปก่อน แหมอามาดิโล แต่มันไม่กลัวผมแฮะ ผมไม่ใช่โหมดครีเอทีฟอะ อ๋อลืมไปมันต้องวิ่งใส่ เฮ้ยเดินมาตรงนี้ เดินมาตรงนี้ ล่วงลง เออ นี่ไง <laughs> น่ารักดีว่ะ ไอ้ skeleton สิบหายละ โกเลม เดี๋ยวเดี๋ยว หายเอ้ย มายังไงนะ เออโอเค เดี๋ยวโอเค มันไม่เหลือซอมบี้ละ ซอมบี้มันก็ไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ แต่อย่างน้อยก็ได้กระดูกมาทำโบนมิล เดี๋ยวไปฆ่าหมูเอาเนื้อแป๊บนึง เดี๋ยวว่าจะว่าจะสร้างเตาเผาด้วยโอ้แต่หินโคตรเยอะเลยอะ เออโอเค เนื้อชาวบ้านก็น่าลองนะแต่มันฆ่าแล้วมันไม่ได้เนื้อ โอเคมาวัว ข้าวข้าวข้าว เอ๊ะวัวร้องว่าข้าว นั่นคือลามะมันไม่มีเนื้อ Cherry Grove Biome Cherry Grove ว่ะ มาละ แต่ถ้ำนี่โคตรน่ากลัวเลย มันจะมีตัวอะไรตุ๋ยผมไหม อ๋อโอเค มันเป็นถ้ำหินงอกหินย้อยแต่ผมคงไม่ลงไปเร็วๆนี้หรอก มันน่ากลัวมาก เฮ้ย แม่เกิดมาโชคดีอ่ะโลกเนี้ย เดี๋ยวดูซีซีดอะไร มันคือ seed อ่า setting มันต้องดูตรง setting อ่ามันต้องดูตรง seed ฮะ seed อ่านี่ seed ครับนะ นี่นี่นี่ seed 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 เอ๊ะ เดี๋ยวดู seed อยู่เนี่ยผมจะไปเยี่ยว โอเคผมกลับมาแล้ว โอเค กลับมาแล้ว เออโอเคมาละ เออแล้วผมกิน กินข้าวก่อนแป๊บหนึ่ง เออเนี่ยขนมปังดีต่อสุขภาพ กินแล้วอิ่มไวด้วย ตรงนั้นมีแตงโมแต่ผมไม่เอาหรอกผมไม่ใช่พี่เต้ พี่เต้เขาโดนรวบแล้ว พี่เต้คิดสั้นหรือยังไงทำไมซื้อปืนไม่มีใบอนุญาต โคตรเศร้าเลย โอเคมา เอ่ออันนี้เนี่ยเนี่ย เตาเผาเตาเผาเออนั่นแหละ เออเอามาอันนึง อันเดียวพอ เอ้า ผมลืม เดี๋ยวแป๊บนึง เออเออนั่นแหละ เอ๊ะ ต้องคาบไอ้นั่นก่อน เอ๊ะพอคาบกล่องละ เดี๋ยวผมเอาอีกนิดนึง ได้เชดมาสองอัน เออต่อไปก็เก็บของกัน ไอ้ถุงนี่มันดีอย่างนี้เอง ไอ้ obsidian นี่อย่าไปยุ่งอะไรกับมัน ไปตลด stone นี่เอามาด้วย จะเอาไปตั้งไว้กลางหมู่บ้าน
เอาหมดแล้ว
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
ตุ๊กตา ตุ๊กตาหนูตอนเด็กๆ
เออนี่เอามา เออนั่นแหละ เดี๋ยวทุบบล็อกแป๊บหนึ่งนะครับโอเค เราจะไป คราฟเตาเผา ยังดีอะนะที่คราฟแล้วมันไม่หาย ถ้าคราฟแล้วหายคือซวยเลยนะน่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะใช่ใช่ไอตัวเมื่อกี้ปะ เออใช่ปะวะ เอ๊ะอ๋อมันคือ มันคือชาวบ้านปกติแล้วยังมาอยู่ทำไมเนี่ย เออ สร้างบ้านในหมู่บ้านก็อย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ แต่ผมไม่หาย blacksmith เมื่อกี้แบบ มันเดินไปไหนเราก็ไม่รู้ แต่ก็ในหมู่บ้านเนี่ย น่าจะจับขังใส่เรือไว้นะ Cherry Grove เดี๋ยวเราค่อยไป เอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ เอ้ย เพื่อน ออกมา เออเนี่ย เอาขวาน ตัดไม้กัน ตัดไม้ simulator ไม่ต้องหาเองแลกมา ตัดไม้ได้เยอะขึ้นละ เราไปสร้างอะไรดี diamond pickaxe ก็ยังไม่มีนะ จะมาขุดไอ้นี่ เออ จะว่าไปตรงนี้มันก็มีกล่องนี่ว่ะ มันจะ craft ทำไม มันก็มีกล่องอยู่ตรงเนี้ย ว่าผม craft พลั่วดีกว่านะ พลั่ว เดี๋ยวก่อนอื่นขอ craft เตาเผา อ่าเนี่ยเอามา พลั่วเฮ้ยได้ละ เออเดี๋ยวมา เฮ้ยผมก็ไปขุดทรายแป๊บ เออสวัสดีเจ้าแกะ เฮ้นั่นไงทรายของเรา ขุดไปเยอะๆเลย เออโอเคโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาทรายมาอุดตรงเนี้ย เออเนี่ยทำงานง่ายขึ้นแล้ว อุปกรณ์หินนั่นแหละดีสุดละ ขุดไวกว่าอุปกรณ์ไม้แต่ประหยัดกว่าอุปกรณ์เหล็ก โอเคตรงนี้ขุดได้ เริ่มจะขุดลงไปลึกๆ แล้วก็ต่อบล็อกขึ้นมาเอาสุดแล้ว โนสุดแล้วเหรอ เดี๋ยวผมต้องรีบไปละ เพราะมันจะมืดแล้ว ขึ้นไปขึ้นไป ไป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  โอเคมาถึงอ่ะ เออแต่ไม่หิวเลยแฮะ เออ ก็ดีนะ ก่อนอื่นเลย ประตู สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมยังไม่ได้คราฟ เออประตู เด้อ เออนี่เอามาแทนอะไรดีแทนที่ไม้นะ โอ้เราโยนออกไปทำไม <coughs> เวลาละจะวางไว้เนี่ย แล้วก็ประตูทั้งหมดไปเผา โอ้เนี่ยมันเชื้อไฟได้นี่ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เชื้อไฟได้ด้วยเว้ย เผาเผาให้เสร็จก่อนเพื่อน สาย โอเคได้แล้ว โอ้แต่ทรายได้โคตรเยอะเลย เจออะไรดีวะ นี่ เออโอเคพอแล้วพอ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  เดี๋ยว เออนั่นแหละ เนี่ยอย่าขึ้นมาบังเนี่ย จะปีดเออโอเค มา จริงๆอยากได้ไม้ซากุระนะแต่มันอยู่ไกลอ่ะเอาใช้แค่สามอันนี้เอา เอายังไงกันเนี่ยเอา เอาแล้วไม่มีซิลทัสอีกเอา เอาแล้ววางไปทำไมน่ะเออแต่ไม่เป็นไรหรอกทรายเรามีเยอะ แล้วกระจกแบบแบนล่ะ เออต้องใช้เพิ่มอีกสองอันแฮะ แต่ได้ตั้งสิบหกโอ้โห โคตร โอ พี เลย งั้นเผาเพิ่ม หนึ่งสองสามสี่เออใช้สี่อัน เผาให้เหลือสามสิบอันนั่นแหละดีละ โอ้ใหม่นะ โอเค อันที่สี่ พอแล้ว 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 ไม่ต้องแล้ว อืม โอเค มันต้องคราฟ จบเนี่ย ไอ้ creeper โอ้ย อี อีตัวชิบหาย ลงห้องใต้ดินดีกว่า โอ้ย อีเคอร์ปี๊บ ผมต้องขุดหนีแล้วว่ะ นี่คือทางหนีลับของผม เฮ้ย ชิด เออเนี่ย respawn แหละไม่เป็นไรหรอก มันมี monster อยู่แถวเนี้ย ไม่รีบนอนน่ะ โอ้แล้ว โอเค โชคดีหน่อยของยังไม่หาย โอ้แล้วของเพียบเลย อีกซัด รอเช้าก่อนก็ได้วะ เออเนี่ยมันมีซอมบี้เยอะแถวเนี้ย เออ เสียหมดเลย เออยังมีบล็อกอยู่ เออเจ้าบล็อก ก็น่าจะช่วยฉันได้นะ เอาบล็อกดินมา ความหวัง ไม่เหลือความหวังแล้ว ถ้านอนตรงเนี้ยได้ไหม ไม่ได้อีก โอ้ย ซอมบี้ จะมาทำไมวะ เดี๋ยว กันกันมันพังประตูปิดไว้เลย โดนแดดเขาตายไป พวกผมเปลี่ยนโหมดดีกว่าวะ เอาเป็นโหมด easy โหมด hardcore แล้วแม่งเล่นแบบ เออ โอเค โหมด easy easy เอ้ยซอมบี้วิลเลจเจอไม่เหลือละ แล้วซอมบี้ตัวไหนอีกวะ มันก็ไม่มีแล้วนี่ โอ้โห มันเป็นขโยงเลย แล้วระยะตรวจจับโคตรไกล เออนี่ หายแล้ว มันจะซี่ดักกู โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในบ้านก่อน รอจนเช้า รอให้แดดพวกนั้นเผาซอมบี้ตาย เออ นี่ก็ใกล้ชั่วโมงแล้วน่ะ นอนได้ยังวะ เออ monster อยู่ใกล้อีก มอบเตอร์ เชื่อเถอะ มันทำอะไร มันทำอะไรกูไม่ได้หรอก เออ นี่เปิดประตูเลย เออ ไม่สนเรื่องการรักษาอะไรทั้งนั้นน่ะ กูทนไม่ไหวละ เอากูดีนักใช่ไหม ฮะ เอากูดีนักใช่ไหม มานี่ ทนไม่ไหวละ มานี่ ไม่ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆอีกต่อไป ตายเลยพวกเป็ด ขวานกูไอ้ creeper เฮ้ยเนาะ player ไมน์คราฟว่าอุบาทดีเหมือนกันเว้ย ตายแล้วตายอีก ทนไม่ไหวแล้ว ออกตามตัวแล้วกูทนไม่ไหวจริงๆอะ เวลาสร้างบ้านสงบสักที อยู่แบบสงบสุข มา กูพร้อมสร้างบ้านแล้ว ซอมบี้มันก็เยอะเกิน นี่ขนาดโหมด easy ทำไมซอมบี้มันเยอะขนาดนี้ เออแต่มี flint and steel ด้วย เอ๊ะแต่บ้านผมไม่ย้ายหรอก เออว่าไง villager แกเหลือรอดอยู่คนเดียวเหรอ โอเค เนื่องจากปัญหาซอมบี้เยอะเกินไป เราคงจะต้องใช้แผนสอง แผนสองที่ว่าก็คือ iron golem มหาศาล เอ๊ะประมาณนี้น่าจะพอละ ความรู้นิดนึงนะครับ ไอ้ไอ้ที่ว่าบล็อกติด ติดกับ iron golem แล้วมันจะ spawn ไม่ได้เนี่ย ก็ มันมีข้อยกเว้นอยู่ก็คือบล็อกเหล็ก